Liverpool มั่นใจกระชากเบลลิงแฮมร่วมทัพได้แน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ คล็อปยืนยันพร้อมจะปล่อยคาริอุสย้ายทีมตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยนะ เจอราร์ดยืนยันแอสตันวิลล่าพร้อมเสริมทีมเพิ่มแม้จะเพิ่งได้ตัวคูตินโญ่และก็ดีนเฮนเดอร์สันมาร่วมทัพก็ตามที ตามหรือสวนดีโอเว่นฟันธงหงคืนฟอร์มชนะแบรนท์ฟอร์ดอย่างแน่นอนในช่วงสัปดาห์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยแค็กออฟไซด์รายงานมาว่าหงแดง Liverpool มีความมั่นใจนะฮะมากยิ่งขึ้นเลยว่าจะได้ตัวเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของเสือเหลืองบริษัทดอร์ทมุนด์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับทางเบลลิงแฮมวัยสิบแปดปีทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดตั้งแต่ย้ายจากทางเบอร์มิงแฮมซิตี้มาอยู่กับทางดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ซัดไปแล้วทั้งสิ้น แปด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ ส่วนในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วทั้งสิ้น สี่ ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ส่งผลให้เขากำลังตกเป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรใหญ่ทั่วทั้งทวีปยุโรปในครั้งนี้ ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool มีความมั่นใจบนแบบคิวสุดขีดนะฮะว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมทุกทีมและคว้าเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมมาครองได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเชื่อกันว่าดอร์ทมุนด์พร้อมที่จะปล่อยเบลลิงแฮมเช่นเดียวกันหากได้ค่าตัว เก้าสิบ ล้านปอนด์เนื่องจากนักเตะยังเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ โดยทางเจเก้นคล็อปป์นายใหญ่ทาง Liverpool ยืนยันว่าพร้อมจะปล่อยตัวคาริอุสนายทวารที่ถูกลืมออกจากทีมหลังจากสัญญาจะหมดลงในฤดูกาลนี้ โดยคาริอุสวัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้ลงเล่นให้กับทาง Liverpool อีกเลยหลังเกมแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศปี สองพันสิบแปด ที่พวกเขาพ่ายต่อทางมาดริดและเขาก็ก่อความผิดพลาดในเกมเกมนั้นซึ่งส่งผลต่อเส้นทางอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขาโดยตรงทันทีอนาคตของนายทวารเยอรมันตกลงอย่างน่าใจหายเขาถูกบีบให้ย้ายไปเล่นกับทางเบซิตัสเป็นเวลาสองฤดูกาลตามด้วยโอนิโอนเบอร์ลินในบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลที่แล้วโดยเวลานี้คือกลายเป็นนายทวารที่ถูกลืมของสโมสรและกำลังจะหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มันเป็นสถานการณ์ที่มีหลายทีมที่ต้องพูดถึงกันอย่างมากอย่างแรกเลยนะคือบราดิอุสเป็นนายทวารที่ทำงานของเขาได้ดีในช่วงที่ผ่านมาทำงานอย่างหนักและก็มุ่งมั่นกับการซ้อมร่วมกับทางโค้ชของทีมเราไม่มีอะไรต้องสงสัยในเรื่องนี้ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้นเรานั้นทำการตัดสินใจร่วมกันในเรื่องของการย้ายทีมแต่เรานั้นไม่สามารถหาทีมใหม่ได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและเขาอยู่กับเราต่อไปและเขาได้รับการดูแลปกติไม่ต่างจากนักเตะของทีมของเราเลยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เวลานี้เรามีนายทวารที่มีลำดับชัดเจน อาริสันคือนายทวารมือหนึ่งของเรา เคเลเฮอร์ก็คือมือสองของเรา เอเดียนคือมือสามของเรา และก็มาเซโรปิตาลูก้าคือมือสี่ของเรา เรามีนายทวารสี่คนอยู่ทีมแล้ว และเราไม่เจอสถานการณ์ที่ต้องใช้นายทวารคนที่ห้า ผมหวังว่าบรอลิส ผมหวังว่าเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จ เขาสามารถจะหาสโมสรใหม่ได้ในการตลาดซื้อขายรอบนี้ หรือว่าในหน้าร้อนจะถึงนี้ก็เป็นได้ สตีเวน เจอราร์ดผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่ายืนยันว่าทีมจะยังไม่เสร็จสิ้นกับการซื้อขายตลาดรอบนี้ แม้ว่าจะได้ตัวเฟลิเป้ คูตินโญ่และก็ลูก้าดีนมาร่วมทีมแล้วก็ตามที โดยทางแอสตันวิลล่าเสริมทีมได้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม พวกเขาได้เฟลิเป้ คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิล มาด้วยสัญญายืมตัวจากทางบาร์เซโลนาและก็ลูก้าดีนแบ็กทีมชาติฝรั่งเศสจากทางเอเวอร์ตันด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเจอราร์ดยืนยันหากเป็นไปได้พวกเขาต้องการกองกลางและกองหลังตัวกลางเข้ามาเสริมทัพ มันยังมีโอกาสที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้ และก็สไตล์การเล่นของนักเตะรายนี้ เรามองหาจะตรงกันหรือไม่ ถ้าเราสามารถหานักเตะที่มีระดับการเล่น และการเดินทางในแบบที่เรานั้นสามารถนำมาพัฒนาทีมได้ หรือสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมได้ มันก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย เหมือนกับการที่ทีมทั่วไปมีกองหลังสี่คน แต่เรามีแค่สามคน เราก็ต้องพิจารณากันนะ ซึ่งแอสตันวิลล่าผ่านการลงเล่นมาแล้ว สิบเก้า เกมในฤดูกาลนี้ อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน และมีแต้มมากกว่าทีมตกชั้น สิบเอ็ด แต้ม แต่ก็ห่างจากพื้นที่ยุโรปนะฮะ ถึง เก้า คะแนนด้วยเช่นเดียวกัน ไมเคิลโอเว่นอดีตดาวยิงชื่อดังทำนายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้ โดยเชื่อมาว่า Liverpool นั้นจะกลับมาชนะได้ หลังจากฟอร์มสะดุดไปถึง สาม เกมก่อนหน้านี้ โดยโอเว่นทำนายทุกคู่นะฮะในวันเสาร์ สิบห้า มกราคม แมนซิตี้ชนะ chelsea ไป สามต่อหนึ่ง นอริชซิตี้แพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งต่อสอง วูล์ฟแฮมป์ตันชนะเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ นิวคาสเซิล ชนะวัตฟอร์ด สองต่อหนึ่ง และแอสตันวิลล่าชนะแมนยูไป สองต่อหนึ่ง ส่วนวันอาทิตย์นั้นวันที่ สิบหก มกราคมนะฮะ งานนี้ทางโอเว่นทำนายไว้ว่าเวสต์แฮมชนะลีดไป สามต่อหนึ่ง Liverpool ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สองต่อศูนย์ ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เสมออาร์เซนอลไป หนึ่งต่อหนึ่ง Mohamed Salah คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนธันวาคมของทาง Liverpool โดยกองหน้าที่ตอนนี้เป็นตัวแทนทีมชาติอียิปต์ในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเดือนที่ผ่านมา เริ่มต้นจากการทำสองประตูในชัยชนะ สี่ต่อหนึ่ง ของหงส์แดงในเกมชาปนกิจที่กุยสันพาร์ค ซาร่ายังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการสร้างโอกาสทำประตูชัยของดิว็อกโอริกี้ในเกมเยือนวูฟแฮมป์ตัน และหลังจากนั้นทำประตูตามตีเสมอในเกมที่แซงเอาชนะเอซีมิลานไป สองต่อหนึ่ง ในแชมเปี้ยนลีก เขายังสังหารจุดโทษในเกมกับทางแอสตันวิลล่า และก็ทำประตูให้กับทางหงส์แดงในการแซงกลับมาเอาชนะนิวคาสเซิลที่แอนฟิลด์ ในขณะที่เขาเป็นตัวจริง เจ็ด นัดในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งเจ้าของเสื้อเบอร์ สิบเอ็ด ได้รับคำคะแนนโหวตนะฮะ มากที่สุดทาง ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม นำหน้าติโก้โชต้าอันดับที่สอง และก็ทางเทรนสเตอร์อาร์โนอันดับที่สามในครั้งนี้ นี่เป็นครั้งที่ สี่ ที่ซาลาห์คว้ารางวัลของ Standard Chartered จนถึงเวลานี้ในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Standard Chartered ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะฮะ งานนี้ธันวาคมเป็นของ Mohamed Salah พฤศจิกายนเป็นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ตุลาคมนั้นก็จะเป็นของ Mohamed Salah กันยายนเป็นของ Mohamed Salah และก็สิงหาคมเป็นของ Mohamed Salah ในครั้งนี้ อดีตปราการหลังทัพหงแดงชี้ชัดเลยว่าดาวยิงชาวอียิปต์สมควรได้รับค่าเหนื่อยเหมือนกับนักเตะระดับโลกในครั้งนี้ โดยเจมี่คาร์ราเกอร์ตำนานเซนเตอร์แบ็ก Liverpool บอกชัดเจนเลยว่า Mohamed Salah ควรจะรับค่าเหนื่อยเหมือนกับนักเตะระดับโลกคนอื่นนะ โดยสัญญาของดาวยิงชาวอียิปต์รายนี้กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ตัวนักเตะกับทางบอร์ดบริหารของสโมสรยังคุยกันไม่ลงตัวทำให้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ ขณะที่ทางคาร์ราเกอร์ได้ชี้ชัดให้เห็นถึงความสำคัญของนักเตะรายนี้ โดยยกตัวอย่างเกมล่าสุดที่ทัพหงแดงเสมอกับทางอาร์เซนอลซึ่งเหลือผู้เล่นไปแค่ สิบ คนไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งในเกมนั้นไม่มีชื่อของซาลาห์ที่กำลังไปรับใช้ชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในครั้งนี้ โดยการคุยกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์นั้นน่าจะมีความเข้มข้นมากกว่านี้ เมื่อเขาไม่อยู่ตรงนั้น คุณจะได้เห็นผลของมันชัดเจนแล้ว ฐานะคนที่เชียร์ Liverpool คุณควรจะระวังว่าเรื่องนี้มันจะยืดเยื้อผู้เล่นรายใหญ่คนอื่นๆที่ Liverpool ต่อสัญญาใหม่ไปแล้วเมื่อสามหรือสี่เดือนก่อน ทั้งทางอลิสันเบเกอร์และก็ฟันได ซาลาห์ก็ควรจะรับค่าเหนื่อยเช่นเดียวกันกับผู้เล่นระดับท็อปในเกมทางภารกิจหรือระดับโลก ทำไมเขาไม่ควรจะได้มันล่ะ เขาสมควรได้รับมันนะ เรากำลังพูดถึงหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดในโลกอยู่ในเวลานี้ เจอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่ชาวเยอรมันมีความสุขมากกับการที่เขาจะได้คุมทีมนัดที่ สามร้อยห้าสิบ ฐานะผู้จัดการทีม Liverpool ในเกมกับทางแบรนท์ฟอร์ดในช่วงสัปดาห์นี้ Liverpool ได้เล่นในแอนฟิลด์อีกครั้งในเกมวันอาทิตย์นี้นะฮะในทางศึกฟุตบอลทางภารกิจโดยมีแบรนท์ฟอร์ดมาเยือนเดี๋ยวเขาได้บอกว่าผมนั้นมีความสุขมากจริงๆนะและก็ภาคภูมิใจจริงๆเลยกับเรื่องที่เรานั้นทำสำเร็จที่นี่จนถึงณเวลานี้แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมคิดถึงแม้แต่สักวินาทีถ้าผมพูดตามตรงนะมีแค่เกมนัดถัดไปเท่านั้นที่ชี้ชะตาและเมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมสโมสรแห่งนี้ไม่ว่าจะรายการใดทุกคนรวมถึงตัวเราเองคาดหวังว่าจะชนะในเกมถัดไป และมันก็เป็นเรื่องยากมากเลยนะแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมเรามีนักเตะชั้นยอดในครั้งนี้ผมมีความสุขมากเกี่ยวกับเวลาที่เรานั้นอยู่ที่นี่จนถึงเวลานี้และผมก็หวังว่าจะสนุกสนานในอีก สองถึงสาม ปีถัดไปเช่นเดียวกันทุกอย่างไม่มีปัญหาแต่ตัวเลขแบบนี้ไม่สำคัญสำหรับผมแต่ สามร้อยห้าสิบ เป็นตัวเลขที่ดีดีกว่า สิบห้า และก็เลิกออกไป และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ